กับ วิตามินเกลือแร่กับ อะมิโนดีหรือดีมาก ดีมากเม็ดที่สองเม็ดที่สองเม็ดที่สองประกอบด้วยอะไรครับหนึ่งคือ เอส โอ ดี จากเมลอนนะครับตัวนี้นะถ้าใครเคยดูคลิปวิดีโออันหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดในโลกเมื่อก่อนนู้นเป็นวิตามิน อี ใช่ไหมเริ่มมีอะไรนะครับชาเขียวเริ่มมีกลูตาไทโอนใช่ไหมครับแต่ไปดูคลิปอันหนึ่งเขาบอก เอส โอ ดี หรือไอตัวซูเปอร์อะไรนะครับ ออกไซด์ dismutase เนี่ยนะตัวนี้แหละคือตัวป้องกันอนุมูลอิสระที่สุดยอดที่สุดของโลกตัวหนึ่งจริงหรือไม่จริงจริงและอยู่ในเมลอนของเราด้วยแล้วดีกว่าเมลอนกี่เท่า สามพัน เท่าข้อมูลนี้จำได้ยัง จำได้แล้วดีหรือดีมากดีมากๆอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในเม็ดนี้คือ คืออะไรครับ คลอโรฟิลคลอโรฟิลของเราดีกว่าเขากี่เท่าเจ็ดเท่านะครับสิบสองเท่าแล้วช่วยดูดซึมสารพิษได้ด้วยอันนี้คือเม็ดที่สองใช่ไม่ใช่ใช่อ่ะเม็ดที่สามเม็ดที่สามเม็ดที่สามมีอะไรครับเม็ดที่สาม มีเห็ดชิตาเกะนะครับเราวิจัยจากประเทศ ญี่ปุ่น แสดงไม่เคยฟังเลยใช่ไหมเนี่ยเราวิจัยจากประเทศอะไรครับนอร์เวย์เป็นสารสกัดเห็ดอ่อนใช่ไหมครับที่ได้สารตัวหนึ่งที่เรียกว่า เรียกว่าอะไรครับเบต้ากลูแคนใช่ไหมครับแต่เราเบต้ากลูแคนแบบธรรมดาเหมือนเขาทั่วไปไหมไม่ใช่ของเราเป็นอะไรครับ bioactive แบบ ทรี ดี ด้วยรู้จักไหมไปแบบสามมิติ โอ้โหสุดยอดเราฟังเสร็จปุ๊บตอนแรกโอ้โหนี่มันจะสามมิติไปไหนเนี่ยนะครับแต่พอดูเสร็จปุ๊บปรากฏเจ๋งไม่เจ๋งเจ๋งมากนะครับแล้วสารตัวนี้นะครับพอไปดูแล้ววิจัยมากๆนะครับปรากฏว่าดูสิครับดีกว่าเห็ดทั่วไปกี่เท่า หนึ่งพัน เท่าดีกว่ายีสต์กี่เท่า หนึ่งพัน เท่าดีกว่าข้าวโอ๊ตกี่เท่า สามพัน เท่าดีหรือดีมาก ตบมือดังๆให้สารอาหารตัวนี้ของเราหน่อย พอเห็นข้อมูลแบบนี้ปุ๊บแล้วตามที่คุณแพรบอกครับแล้วก็มันตอกย้ำกับที่ผมทานไปนะครับผมเลยรู้สึกเลยว่าสารอาหารตัวนี้นะครับจะช่วยป้องกันเราได้ถามว่าจริงไม่จริง ต่อไปนี้ผมทานอย่างเดียวเลยครับแล้วมีโอกาสนะครับช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงครับประมาณเดือนพฤศจิกายนมันอากาศเปลี่ยนแปลงมันเริ่มหนาวใช่ไหมพอน้ำมูกมันเริ่มมาปั๊บอัดเลยไหมอัดเลยครับเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองแล้วก็นอนครับพอนอนเสร็จปุ๊บตื่นมาเป็นไง ไออาการอาการที่มันจะแบบเหมือนจะต้องพรุ่งนี้เป็นหวัดแน่นอนมันหายไหมครับหายเลยอะเราก็รู้สึกโอ้โหนี่ดีกว่ากินยาอีกนะเนี่ยเป็นพอเรารู้สึกดีคราวนี้แหละครับจัดให้ป๊าป๊าเอาไปเลยครับหนึ่งกล่องมาม่าอีกหนึ่งกล่องครับท่านครับรักพ่อรักแม่ไหมครับ แล้วให้ท่านจะให้ท่านกินไหมครับกินแต่ใครต้องกินก่อน เพราะอะไรเราต้องทดสอบก่อนว่าดีหรือไม่ดีใช่ไม่ใช่ เราต้องกินก่อนพอเรากินเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกดีตัวนี้นะครับถ้าใครกินแล้วยังรู้สึกไม่ดีอีกผมแนะนำอย่างนี้ให้คุณหากิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันหักโหมหักโหมหน่อยอะ ปกติเคยทำอะไรมันหักโหมบ้างไหม หรือปัจจุบันไม่เคยทำเลยเลย หมายถึงเคยออกกำลังกายกันบ้างไหม ไม่ออกกำลังกายเลยเหรอ โอ้โหนะครับกลับไปออกกำลังกายนะครับ หรือถ้าท่านนะครับทำงานหนักๆท่านลองสังเกตดีครับ เวลาท่านกินไลฟ์เซนเชียลแล้วจะแบบหืมมันดูแข็งแรงขึ้นอ่ะ แต่อยากแนะนำให้ออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ปกติใกล้ๆวันปิดยอดเครียดไม่เครียด ช่วงนั้นต้องกินกี่ซอง สี่ซองอัดไปเลย ใครอยากไปญี่ปุ่น อยากไปญี่ปุ่นไหมอยากไปญี่ปุ่น ใครยกมือขอได้ไป อยากไปญี่ปุ่นไหม โอเคไลฟ์เซนเชียลช่วยได้ไหม ช่วยได้ยังไง อะไรวะ แค่สามกล่องเอง